ชุดเพชรสำเร็จเริ่มทันทีเปิด
ครับสำหรับมวยคู่นี้ครับผมอาจจะตัวข่าวครับตามหน้าที่บรรยาย ถ่ายทำได้เลยครับยูทูบเบอร์ทีมงานของ นะครับทั้งสองมุมครับยูทูบเบอร์กับเป็นทีมงานของบุญถึงแก่น้อยถึงมวยไทย มวยคู่นี้เป็นคู่ไฮไลท์ครับคู่ย้อนยุค ตามกติกาเราว่ากันครับตกลงไปกรณีพิเศษต่อย2พัก2เท่านั้น ทางด้านมุมแดงนี่นะครับลุงยศเซียนหน่อยดอกอ้อมุมน้ำเงินลำน้ำพวยแสงพอดีโรงเรียนแสงพอดีวิทยา ก็มาดูว่าหัวจิตหัวใจครับใครฟิตซ้อมมาดีร่างกายดีครับได้เปรียบเรื่องฝีไม้ลายมือมวยย้อนยุคเนี่ยไม่ต้องห่วงครับมันอยู่ที่หัวจิตหัวใจแล้วก็ร่างกายใครได้เปรียบได้เปรียบเสียเปรียบหรือไม่อย่างไรลำน้ำพวยแกบุกตั้งแต่ยกแรกครับเข้าไปแทงเข่าเลยล็อกคอล็อกแน่นตีเข่าขวา ลุงยุทธพยายามจะโต้คืนเหมือนกันครับแต่ทำอะไรไม่ถนัด เรียกว่า เดินตั้งแต่ยกแรกครับลำน้ำพวยเพราะว่าต่อยกัน3ยกเท่านั้นต่อย2พัน2ลำน้ำพวยเตะซ้ายคืนไป ลุงยศมีปักศอกด้วยลำน้ำพวยเตะซ้ายเข้าไปหัวคอเตะเข้าขวากอดคอมาลุงยศทำได้ ทำอะไรไม่ถนัดกรรมการสั่งแยกจับตาดูให้ดีจากกระพริบตาขบวนคู่นี้ กรรมการสมัครขวัญมือบอกให้ชกลำน้ำพวยเตะซ้ายไม่ถึงลุงยศกลับมาเตะขวาลำน้ำพวยเตะ ลุงยศก็เตะขวาครับเอาไผ่เป็นไผ่เดี๋ยวก็รู้ไผ่เป็นไผ่เดี๋ยวก็รู้ ลุงยศพยายามจะปัดล่างครับ ไผ่ได้มาแย่ด้วยมาซ้ายลำน้ำพวยดันตีเข้าซ้ายตีเข้ามาทางด้านลุงยศ โอ้โหครับไม่ต้องห่วงครับไปคู่นี้ เพราะว่าหัวงอกด้วยกันทั้งคู่แต่ว่าหัวใจจะเป็นยังไงไม่รู้ ก็มาดูครับผมเอาจะดูตัวข่าวครับตามหน้าที่บรรยายตัวนี้ดันนะครับลุงยศตีเข้าขวา เด้งตีครับตีเชือกกรรมการแยกออกมายกหนึ่งนะครับต่อยกัน3ยกเท่านั้น เอาไปครับเดินหน้าไปหาครับลำน้ำพวยเป็นฝ่ายบุก พยายามจะตั้งกำแพงตั้งไว้ ลงยศแต่พระบิดาส่งเขาประกวดครับลำน้ำพวยสองคนในหัวงอกเหมือนกันแต่หัวใจใครจะแกร่งแพ้กันเอาเดี๋ยวครับลำน้ำพวยตีเข้าขวากดมา กดไปอีกทีหนึ่งไม่ตนะครับลงยศแกไม่ยอมปล่อย แกกอดแน่นครับอาศัยตัวหนากว่า ครับแต่น้ำหนักเราไม่เกี่ยงกันเลยแล้วลงยศเตะซ้ายเตะซ้าย ทีบซ้ายจะเดินกันแล้วเพื่อแทงเข่าซ้ายเข้าไปกดใน ลำน้ำพวยงับมัดทำอะไรไม่ตลอดเหมือนกัน ดูครับบรรดาเซียนพี่น้องดูให้ดีกันแล้วกัน ยกนี้เป็นยกที่2ครับต่อย2พัก2นะครับ ลำน้ำพวยตัดเริ่มจะบดแล้วนะครับ ลงยศเตะซ้ายพับในตัดล่างพยายามจะจับตี ลำน้ำพวยตีเข่าขวาตีเข่าขวา นะครับได้บ้างไม่ได้บ้างก็ดูให้ดีนะครับ ระหว่างเซียนไก่กับเซียนมวยนะครับ ตาสีแดงตาแสงสีน้ำเงินนิ้ว เริ่มสะบัดแล้วครับนิ้วลำน้ำพวยไปเตะขวาลงยศต่อยขวาแล้วพอตีเข่าขวา ลงยศตีเข่าขวา ดูสภาพร่างกายจากที่ผมว่า ดูครับว่าใครจะเป็นใคร ลำน้ำพวยเดินหน้าไปหาใหม่ลงยศเตะซ้ายไม่ถึงพยายามจะถีบแล้วพวยต่อยขวาพลิกมาตีเข่าขวาโกดคอมา เตะเชือกกรรมการได้สั่งแยก นี่คืออันสองครับ ใครจะหมดใครจะไปลำน้ำพวยต้องเดินแล้วครับ ลงยศถอยก็มีแบบทรงถอยก็มีเชิงเตะซ้ายโอ้ยครับลงยศแกไปซ้ายลงจะระวังลงยศเตะซ้ายต่อยขวาลำน้ำพวยต่อยขวาเข้าไปกดขวาตีเข่าขวากดขวาตีเข่าซ้ายลำน้ำพวยลงยศตัวหนาก็บังเลยนะครับบังเอาไว้เลยนะครับพี่เลี้ยงทั้งสองมุมครับดูให้ดีลำน้ำพวยจะไปหาลงยศต่อยซ้ายลำน้ำพวยต่อยขวาหาเข้าไปจับตีเข่าขวา2 นาทีนี้จะเป็นของใครดูครับ ลำน้ำพวยต้องบุกเข้าไปตีเข่าขวาตีเข่าขวาลงยศอ้าวมาแล้วครับ เริ่มแล้วครับ พี่เลี้ยงระวังด้วยนะครับขอแล้วพี่เลี้ยงขอแล้วครับลำน้ำพวยตั้งหมดได้ก็หมดแล้วลงยศทำไงดีลำไปตีเข่าขวาตีเข่าขวาลำน้ำพวยลงยศก็ตีเข่าขวาโต้เตะเชือกกรรมการสั่งแยกปล่อยมือ ปล่อยมือปล่อยมือนะครับดูพี่เลี้ยงครับพี่เลี้ยงครับขอหน่อยครับลำน้ำพวยเดินแล้วครับ ลงยศก็กันเชือกตั้งขวาแล้วพอตีเข่าซ้ายลงยศตีเข่าขวาลงยศตีเข่าขวาเตะเชือกแล้วพอตีเข่าขวาโต้ยกสุดท้ายครับยกที่3ยกนี้ จับตาดูกันดีครับจับตาดูดีจะออกจะหรือออกดูลำน้ำพวยเดินครับ ลง ยศมีหมัดซ้ายแล้วพอตีเข่าขวาเข่าซ้าย เตะเชือกครับ ต้องตัดสินใจครับ มาถึงยกนี้มันก้ำมันกึ่ง ยกนี้มันก้ำกึ่งเล่นเอาตะเลยครับ ลำน้ำพวยเดินแล้วครับต่อยซ้าย ตีเข่าขวาลงจะตีเข่าขวา วัดมาลำน้ำพวยตีเข่าซ้าย และคืนทำควรครับติดเชือกกรรมการได้สั่งแยกนี่คือของดีครับ เอาที่ตัวข่าวทำหน้าที่บรรยายให้ตรงนี้ครับมวยคู่นี้ไฮไลท์ลำน้ำพวยตีเข่าขวาลงยศจับลูกนี้โอ้ยไปแล้วล่ะครับท่าน ไปเสียแล้วพี่น้องเอ๋ยดูให้ดีนะครับ เป็นยกสุดท้ายด้วยครับพี่เลี้ยงครับ
พี่เลี้ยงครับพี่เลี้ยง
พี่เลี้ยงขอเลยนะครับพี่เลี้ยง ยังไงก็ดูให้ดีครับพี่เลี้ยงครับ ดูลำน้ำพวยเสียแล้วต้องมาเอาคืนได้ไหมแต่ลุงยศแถมให้อีกครับเข่าขวานะครับขอพี่เลี้ยงนะครับขอพี่เลี้ยงทั้งมุมแดงนะครับมุมนั้นก็ได้ลงไปแล้วว่ากันไปครับนี่เป็นเรื่องของหมัดของมวย มวยไทยไก่เดือยครับไม่แน่ไม่นอนมาไล่เอาตอนนี้ซะแล้วครับลำน้ำพวยหลังจากที่เสียไม่มีอะไรจะเสียแล้วครับพยายามจะตีเข้าคืน หมดยกสุดท้ายขอบคุณหัวหน้าค่ายทั้งสองค่ายขอบคุณนักชกทั้งสองมุม ทีมงานของนะครับ ซุ้มดอกอ้อครับหน่อยดอกอ้อ
ไป ที่
ตอนนี้นะครับ
มุมแดงครับเป็นฝ่ายชนะคะแนนครับทางด้านของลุงยุทธ
กรรมการก็ชูมือกันด้านลงยศนะครับ บรรยายครับพี่น้องแฟนมวยได้ฟังกันครับก็เห็นว่าเซียนไก่ มาปราบเซียนมวย <laughs> ได้ผลครับโอเคครับสุดยอดจริงๆนะครับ